สวัสดีทุกคน วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำ ห้า ต้นไม้มงคลให้ร่มเงายอดนิยม รากก็ไม่ทำลายโครงสร้างบ้านอีกด้วย มีต้นอะไรกันบ้าง เดี๋ยวเราไปติดตามพร้อมๆกันเลยครับ เรามาดูกันที่ต้นไม้ต้นแรกที่จะแนะนำเลยนะครับ ปีบหรือกาสะลอง เป็นต้นไม้ยืนต้นนะครับ เป็นไม้มงคลประจำจังหวัดพิษณุโลก ความสูงของปีบนะครับ ประมาณ สิบถึงยี่สิบ เมตร เรือนยอดเป็นพุ่มทรงกระบอก กิ่งก้านนะครับ ย้อยลง เปลือกสีน้ำตาลเข้ม แตกเป็นร่องลึกอย่างไม่เป็นระเบียบ สำหรับใบของปีบนะครับ เป็นรูปไข่ กว้าง สองถึงสาม เซนติเมตร ยาว สี่ถึงแปด เซนติเมตร ปลายแหลม โคนใบมน ขอบใบหยักมน หรือเว้าเป็นคลื่นเล็กน้อยนะครับ ขยายพันธุ์ด้วยนำเมล็ดมาเพาะนะครับ หรือใช้ต้นอ่อนที่นำรากรอบๆมาจากต้นแม่ นำมาตัดเป็นท่อนสั้นๆนะครับ แล้วก็นำมาปักชำ ปีบหรือกาสะลองนะครับ มีดอกสีขาวหรือชมพู มีกลิ่นหอมอ่อนๆ ออกเป็นช่อแบบเป็นช่อกระจุกนะฮะ ตามปลายกิ่ง ปีบนั้นปลูกง่ายเลี้ยงง่ายโตเร็วนะครับ แต่ใบและดอกเนี่ยจะร่วงง่าย คนที่จะปลูกเนี่ยต้องหมั่นเก็บกวาดบ่อยๆสักหน่อยนะครับ ซึ่งรากก็ไม่เป็นอันตรายต่อตัวบ้านด้วยนะครับ ถือว่าเป็นต้นไม้มงคลแก่ผู้อยู่อาศัยไม่น้อยเลยทีเดียว การจะปลูกปีบให้ดีนะครับ เขาบอกว่าควรปลูกในทิศตะวันตก นอกจากปีบจะเป็นต้นไม้ให้ร่มเงาได้ดีแล้วนะฮะ ดอกปีบยังมีสรรพคุณด้านยาหลายอย่างอีกด้วย ทั้งบำรุงกำลัง บำรุงโลหิต รักษาโรคหืดหอบนะฮะ โรคริดสีดวงจมูก และรักษาวัณโรคได้อีกด้วย โดยโดยดอกของปีบนะฮะ นำมาตากแห้งนะครับ แล้วก็นำมาชงน้ำดื่มเป็นชาหอมละมุนอ่อนๆ หวานแบบนุ่มนวลนะครับ ไม่ขมแล้วก็สุขภาพดีได้อีกด้วย สำหรับปีบนี่นะครับ ยังสามารถทนน้ำท่วมได้ดีอีกด้วยนะฮะ การปลูกปีบก็ง่ายนิดเดียวนะฮะ ให้เพื่อนๆเนี่ยขุดหลุมปลูกนะครับ ความกว้างคูณยาวคูณความลึกนะฮะ ว่าประมาณ ห้าสิบคูณห้าสิบคูณห้าสิบ เซนติเมตรนะครับ ใช้ปุ๋ยคอกหรือปุ๋ยหมักนะฮะ ผสมกับดินร่วน อัตราส่วนก็คือประมาณ หนึ่งต่อสอง นะฮะ ผสมดินปลูก การให้น้ำก็ปานกลางนะครับ ห้าถึงเจ็ด วันต่อครั้งก็ได้นะครับ ต้นปีบต้องการแสงแดดจัดหรือกลางแจ้งนะครับ ต้นปีบเนี่ยยังมีมูลค่าทางเศรษฐกิจ สามารถใช้เป็นสินทรัพย์ค้ำประกันเงินกู้ได้อีกด้วยนะครับ ในการขอสินเชื่อ หรือเก็บเป็นมรดกให้ลูกหลานต่อไปในอนาคตได้อีกด้วยนะครับ ต้นไม้ให้ร่มเงานะฮะ อันที่สองก็คือต้นกันเกานะครับ ที่ผมจะแนะนำเพื่อนๆกัน กันเกานะครับ ถือเป็นไม้ยืนต้นขนาดกลางถึงขนาดใหญ่ ความสูง สิบห้าถึงยี่สิบห้า เมตรครับผม นะฮะ ทางภาคเหนือและอีสานเนี่ยจะเรียกว่าต้นมันปลานะครับ ถือว่าเป็นต้นไม้ของประจำจังหวัดนครพนมนะฮะ ทางภาคใต้เนี่ยจะเรียกว่าต้นตำแสงนะครับ กันเกาเนี่ยถือเป็นไม้มงคลชนิดหนึ่ง ก็คือกันสิ่งชั่วร้ายไม่ให้เข้ามานั่นเองนะฮะ กันเกานะ ต้นกันเกานะครับ ก็จะมีเปลือกสีน้ำตาลเข้มนะฮะ แตกเป็นร่องลึกแบบไม่เป็นระเบียบ ใบของกันเกานะครับ ก็จะสีเขียวมันวาว ความยาวของใบเนี่ยประมาณ แปดถึงสิบเอ็ด เซนติเมตร ปลายใบแหลมยาวเรียวนะฮะ มีทรงเป็นพุ่มฉัตรแหลมสวยงาม ถือว่าเป็นต้นไม้ที่ไม่ผลัดใบนะครับ กันเกานะครับ ช่วงออกดอกเนี่ย พอเริ่มบานเนี่ยดอกจะสีขาว แล้วก็เปลี่ยนเป็นสีเหลือง กลิ่นหอมมากๆเลยนะฮะ ดอกของเขาเนี่ยจะคล้ายๆกับดอกเข็มนะฮะ ซึ่งขึ้นทั่วไปเนี่ยตามป่าเบญจพรรณที่ชื้นแฉะและใกล้น้ำนะฮะ จะออกดอกช่วงเดือนประมาณเมษาถึงมิถุนายนนะครับ กันเกานะครับ เป็นต้นไม้ที่ชอบพื้นที่ลุ่มๆนะฮะ หรือทางน้ำไหลเนี่ย แต่เขาเนี่ยสามารถที่จะทนแล้งเก่งได้อีกด้วยนะครับ กันเกาเนี่ยสามารถเพาะพันธุ์โดยการเพาะเมล็ดพันธุ์นะฮะ ตรงไหนนะฮะที่ดูแห้งแล้งนะครับ เราสามารถที่จะปลูกกันเกาให้ดูเขียวชอุ่มสดใสน่าเที่ยวชมได้เลยนะฮะ เพราะว่าต้นนี้เป็นต้นไม้ที่ไม่ผลัดใบนะครับ ประโยชน์ของเนื้อไม้ของกันเกาเนี่ยนะฮะ เนื้อไม้เขาสีเหลืองอ่อน เป็นเนื้อละเอียดเหนียวแข็งทนทานนะฮะ นิยมเอาไปทำเสาเรือน ลักษณะของลำต้นที่สวยงามนะครับ ทั้งลวดลายของเปลือกไม้และเนื้อไม้เนี่ย เหมาะที่จะไปทำประโยชน์ได้นะครับ ทั้งเครื่องเรือนนะครับ เครื่องใช้ต่างๆ ต้นกันเกาเนี่ยยังมีน้ำมันหอมระเหยที่เปลือกอีกด้วย ต้นไม้ต้นที่สามนะครับ ก็คือทองกวาวนะฮะ หรือต้นดอกจานนั่นเอง สำหรับทองกวาวนะครับ มีด้วยกันสองสี ก็คือดอกสีส้มนะฮะ แล้วก็สีเหลือง ปลูกให้ร่มเงาได้ดีนะครับ เป็นไม้เนื้ออ่อน เบา สามารถปลูกเป็นไม้ประดับนะฮะ ปัจจุบันเนี่ยเป็นไม้ล้อมที่ได้รับความนิยมมากๆเลยนะฮะ และทองกวาวเนี่ยโตเร็วนะฮะ เขาบอกว่าควรใช้ไม้ปักยึดนะฮะ ฟอร์มของต้นเนี่ยจะได้ออกมาตรง ถ้าไม่งั้นเนี่ย ถ้าไม่ค้ำไว้นะฮะ มันจะเป็นแบบไม้ทรงลีลานะนะฮะ จะบิดไปบิดมานะฮะ จัดเป็นกลุ่มของไม้มงคลด้วยนะฮะ สำหรับต้นทองกวาวนะครับ เขาบอกว่าก็ไทยปลูกไว้ก็จะไม่ขัดสนเรื่องเงินทองนะฮะ เป็นไม้ยืนต้นนะครับ ขนาดกลางสูงประมาณ ห้าถึงสิบห้า เมตร ใบเนี่ยประกอบแบบขนนกนะฮะ ปลายขี้นะฮะ เรียงเวียนสลับไป ย่อยมีสามใบ เรียงตรงข้ามนะครับ ใบย่อยที่ปลายนะครับ เป็นรูปมนเกือบกลมนะฮะ แผ่นใบหนา หลังใบเกลี้ยง ท้องใบมีขนสักๆหน่อยนะครับ เป็นต้นไม้ที่ชอบแสงแดดจัด น้ำปานกลางนะครับ แล้วก็ชอบดินแบบร่วนซุย ขยายพันธุ์โดยเพาะเมล็ดนะฮะ สำหรับทองกวาวเนี่ย เขาบอกว่าทนแล้งได้ดีเลยแหละนะฮะ แต่การปลูกเนี่ยควรห่างจากตัวบ้านสักเล็กน้อยนะครับ เพราะว่าทองกวาวเนี่ยเป็นไม้ที่มีทรงพุ่มใหญ่พอสมควรนะครับ ตามเคล็ดลับเนี่ยบอกว่าจะให้ดีเนี่ยให้ปลูกทางทิศใต้ และให้ปลูกในวันเสาร์นะครับ จะทำให้มีเงินทองมากเลยแหละนะฮะ ดอกทองกวาวนะครับ ออกเป็นช่อนะฮะ คล้ายกับทองหลาง มีสีส้มหรือสีแสดนะฮะ มีความยาวประมาณ หกถึงสิบห้า เซนติเมตรนะครับ มีดอกย่อยเกาะกันเป็นกลุ่ม เมื่อดอกบานนะครับ จะมีกลีบห้ากลีบนะฮะ แล้วก็จะออกดอกมากในเดือนกุมภาของทุกปี นอกจากนี้นะครับ ทองกวาวยังมีประโยชน์หลายด้านเลยนะฮะ เช่นดอกเนี่ยเอาไปใช้ย้อมผ้านะฮะ ใบสดเนี่ยนำมาห่อของหรือเป็นอาหารให้กับช้างวัวควายได้เลยนะครับ เส้นใยจากเปลือกเนี่ยก็สามารถนำมาใช้เป็นเชือกหลวมๆนะฮะ และเป็นกระดาษได้อีกด้วย สำหรับดอกนะครับ ช่วยแก้กระหายน้ำ แล้วก็สมานแผลปากเปื่อยได้ด้วยนะครับ การปลูกนะครับ ก็ขุดหลุมปลูกนะครับ ห้าสิบคูณห้าสิบคูณห้าสิบ เซนติเมตรนะฮะ ใช้ปุ๋ยคอกหรือปุ๋ยหมักนะฮะ กับดินร่วน อัตราส่วน หนึ่งต่อสอง นะครับ การให้น้ำเนี่ยก็สัปดาห์ละครั้งก็เพียงพอแล้วนะครับ สำหรับทองกวาว นี่คือต้นไม้ต้นที่สามที่ผมจะแนะนำเพื่อนๆกันนะครับ ต้นไม้ให้ร่มเงานะฮะ ต้นที่สี่ก็คือต้นบุนนาค หรือสารพีดอยนะครับ เป็นต้นไม้ใหญ่นะครับ ปลูกทำร่มเงาได้ดีเลยนะครับ เป็นไม้มงคลประจำจังหวัดพิจิตร ความสูงของต้นเนี่ยนะฮะ ประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ เมตร เป็นไม้เนื้อแข็งนะครับ ลำต้นสีน้ำตาล ใบเดี่ยวเรียงสลับนะฮะ รูปขอบขนานแคบนะฮะ กว้าง สองถึงสาม เซนติเมตร ยาว เจ็ดถึงสิบสอง เซนติเมตร ใบอ่อนมีสีแดงนะครับ ดอกสีขาวหอมเย็นส่งกลิ่นไปได้ไกลนะฮะ ออกเป็นกระจุก กลีบดอกรูปไข่กลับปลาย กลีบย่นเล็กน้อยนะครับ จัดอยู่จำพวกไม้เนื้อแข็ง ส่วนใหญ่เนี่ยไม้ของบุนนาคเนี่ยนิยมไปทำหมอนรถไฟในการก่อสร้างนะฮะ เป็นไม้ไม่ผลัดใบนะครับ พบมากในป่าดิบชื้น ตามลำธารตามห้วย สำหรับดอกบุนนาคนะครับ จะออกช่วงฤดูร้อนถึงฤดูฝน สำหรับเปลือกของต้นบุนนาคนะครับ นำมาบดเป็นผงนะฮะ ไปใช้แต่งกลิ่นธูปได้ เมล็ดบุนนาคก็มีน้ำมันที่กลั่นได้นะครับ ใช้เป็นส่วนผสมในเครื่องสำอางต่างๆ และนำมาใช้จุดตะเกียงให้กลิ่นหอมได้อีกด้วย บุนนาคนะครับ จัดเป็นไม้มงคลนะครับ นาคก็หมายถึงพญานาคที่มีแสนยานุภาพ ช่วยปกป้องคุ้มครองภัยนะครับ ให้กับผู้อยู่อาศัย และส่งเสริมเรื่องอำนาจบารมีอีกด้วยนะครับ เขาบอกว่าบุนนาคเนี่ยควรปลูกไว้ในทิศตะวันตกของบ้านในวันเสาร์ เพื่อส่งเสริมให้ต้นไม้เนี่ยมีพลังยิ่งขึ้น สำหรับวิธีการปลูกต้นบุนนาคนะครับ เนื่องจากเป็นไม้ที่ค่อนข้างเติบโตช้าหน่อยนะฮะ จึงขยายพันธุ์ด้วยเมล็ดจะดีกว่าตอนกิ่ง เพราะจะไม่กลายพันธุ์นะครับ และจะทำให้อายุยืนยาว บุนนาคนะครับเป็นต้นไม้ที่ชอบแสงแดดจัดมากๆนะฮะ แดดส่องถึงตลอดทั้งวัน การให้น้ำเนี่ยก็สามารถให้น้ำได้สัปดาห์ละครั้งก็เพียงพอแล้วนะครับ ชอบดินที่ระบายน้ำได้ดี และคงความชุ่มชื้นอย่างเพียงพอนะครับ สำหรับการให้ปุ๋ยนะครับ ก็ใช้ปุ๋ยคอกหรือปุ๋ยหมักใส่ปีละ สองถึงสี่ ครั้งต่อปีนะครับ สำหรับต้นไม้นะครับ ต้นที่ห้านะครับ ที่ผมจะแนะนำเพื่อนๆในการปลูกให้ร่มเงานะครับ ก็คือต้นล่ำซำนั่นเอง ต้นล่ำซำนะครับ เป็นไม้เนื้อแข็งยืนต้นนะครับ ชื่อเขาก็บอกแล้วว่าล่ำซำนะครับ เขาบอกว่าจะนำความเจริญมาให้ผู้ปลูกนะครับ ลักษณะเด่นของล่ำซำเนี่ยจะเป็นทรงพุ่มสามเหลี่ยมนะฮะ หนาแน่น แข็งและก็ทนทานมากเลยนะครับ ในต่างประเทศเนี่ยนิยมปลูกบริเวณข้างทางนะครับ เพื่อให้ดูสวยงาม ให้ความร่มเงานะครับ มีความสูงประมาณ ยี่สิบห้า เมตร เวลาปลูกนะครับ ควรเว้นระยะให้ห่างจากบ้านพอสมควรนะครับ แต่รากของล่ำซำเนี่ยจะไม่ไปทำลายโครงสร้างบ้าน เนื่องจากเขาจะไปในแนวดิ่งนะฮะ ไม่แผ่ออกไปด้านข้างนะครับ เหมือนหูกระจง ในช่วงเดือนกุมภาถึงกรกฎาเนี่ย ต้นล่ำซำจะออกดอกเล็กๆนะครับ ต้นล่ำซำเนี่ยสามารถทนแล้งได้ดีด้วยนะครับ แล้วก็ไม่ค่อยมีแมลงรบกวน เป็นต้นไม้ยืนต้นขนาดกลางนะครับ เขาบอกว่าเป็นไม้เนื้อแข็ง แล้วก็ลักษณะรูปใบของล่ำซำเนี่ยคล้ายๆกับหูหนูนะฮะ ก็คือปลายแหลมสลับไปมาบริเวณปลายกิ่งนะครับ ถือเป็นต้นไม้ที่ไม่ผลัดใบนะฮะ เขียวชอุ่มทั้งปีเลยนะครับ เป็นต้นไม้ที่เจริญเติบโตได้ดี ในดินเกือบทุกประเภทนะครับ อันนี้ปลูกง่ายดูแลง่ายนะฮะ ลำต้นก็คล้ายๆกับแผ่บารมี แต่ว่าต้นล่ำซำเนี่ยยังหายากพอสมควรนะครับ ใครที่ชอบไม้ไม่ผลัดใบนะฮะ ไม่ต้องไปกวาดบ้านบ่อยๆ ผมก็แนะนำให้ปลูกต้นล่ำซำที่บ้านกันเลยนะครับ เป็นไงบ้างครับสำหรับต้นไม้ให้ร่มเงา เป็นต้นไม้มงคล ห้า ประเภทที่ผมคัดเลือกมาฝากเพื่อนๆกันนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะฮะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วย แล้วก็พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ